สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ ก็ยังคงเป็นที่ต้องการอย่างต่อเนื่องสำหรับไม้มงคลที่สำหรับร้านวรากรสมุนไพรเราถือว่าจัดเป็นไม้มงคลที่ส่งผล กับผู้ปลูกหรือผู้ที่พกตะกรุดเป็นอันดับหนึ่ง อยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังคงครองสถิติอยู่เหมือนเดิม จาก การตอบรับจากการเล่าสู่กันฟังจากไลน์ที่ทักเข้ามาว่า หลังจากที่ปลูกไม้แย่แย้และ พกตะกรุดไม้แย่แย้ไปแล้วมีโชคลาภโชคดีกันอย่างไรบ้าง แต่ก็ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าการมีโชคลาภมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะ ปลูกหรือในการที่จะ เป็นเจ้าของไม้ต้นนี้หรือมีไว้ในครอบครอง อย่างที่เราเคยบอก ในคลิปก่อนๆว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะ ให้ลูกค้า ถ้าเป็นยุคที่ไม่ใช่โควิดก็คือ walk in มาที่ร้านแล้วก็เดินดู ต้นไม้แย่ๆว่ารู้สึกถูกชะตากับต้นไหน หรือมีอาการขนลุกในเวลาที่เข้าใกล้ต้นไหน ไม้จะบอกเราเองค่ะว่าเขาเลือกใครเป็นเจ้าของ แต่ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็คงจะต้องใช้วิธีถ่ายรูปให้ลูกค้าเลือกแล้ว ส่งอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้รับ walk in แล้วณช่วงเวลานี้ เพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็ยังขออนุญาตที่จะต้องส่งอย่างเดียว คำถามที่ถามกันเข้ามามากสำหรับไม้ต้นนี้นะคะ คือปลูกวันไหนดี จริงๆมันแล้วแต่ครูบาอาจารย์ของแต่ละสำนักของแต่ละ ท่านนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์ที่จะบอกเล่าถึงเรื่องราวของไม้ต้นนี้แล้วให้เราเสาะแสวงหา แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านเลยว่าท่านเห็นสมควรว่าจะปลูกวันไหนแล้วแต่ความเชื่อของเราว่าจะเชื่อครูบาอาจารย์ท่านไหน แต่ถ้าถามความเห็นของร้านเรานะคะ เท่าที่เห็นสถิติเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนที่สุด ก็คือมีลูกค้าที่ท่านปลูกวันพฤหัสในเวลา เช้าตอน 9:09 น.นะคะ แล้วท่านก็ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ซึ่ง ก็ต้องขอ ให้ใช้วิจารณญาณนะคะ มันไม่ใช่ว่าใครจะถูกรางวัลใหญ่ขนาดนั้นได้ทุกคน แม้แต่ก็ต้องยอมรับว่าร้านเราเอง เราก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ไม่เคยเกิน <laughs> เลขท้าย3ตัวเนาะชุดเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ตามปกติก็อย่างที่บอกว่าบางทีแล้วแต่ใครมุ่งทางไหนเพราะบางคนก็ปลูกไปเพื่อมุ่งเมตตาค้าขายบางคนก็ปลูกเพื่อขอสมัครงานหรือขอออเดอร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีหลายอย่างมันไม่ได้ขอแต่โชคลาภแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าที่ขอกันมากที่สุดก็คือโชคลาภ แต่คำเตือนก็คือโปรดใช้วิจารณญาณโชคลาภไม่ได้มีเกิดขึ้นทุกคนเราไม่แน่ใจเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลา ยังบอกกล่าวไม่ถูกต้องทำพิธีไม่ถูกต้องหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ก็ให้อดใจรอสักนิดนึง เบื้องบนอาจจะกำลังเข้าคิวเราอยู่เพราะว่า คงให้พร้อมๆกันเป็น จำนวนมากไม่ได้เนาะ ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นสำหรับร้านวรากรสมุนไพรนะคะถ้าถามคำแนะนำว่าปลูกไม้แหย่แย้วันไหนดีที่สุด เราขอแนะนำตาม สถิติของลูกค้า ที่ถูกรางวัลใหญ่ที่สุด เท่าที่เราทราบมาเลยจาก การปลูกในวันพฤหัส เวลา 9:09 น.นะคะพร้อมกับพกตะกรุดไม้แหย่แย้โดยซื้อหลอดตะกรุดมาใส่แล้วก็พกติดตัวไว้แล้ว ก็คงจะมีวิธีปฏิบัติอะไรของท่านด้วยแหละอย่างน้อยที่สุดก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระทุกวันพระเนาะ ถือศีลห้าได้ยิ่งดีแล้วก็หมั่นทำทานโดยเฉพาะ ทานที่ทำโดยไม่ทันได้คิดล่วงหน้า นะคะเพราะว่าโชคลาภแบบฟูๆมันจะเกิดจากทานที่เราไม่ได้คิดล่วงหน้าเห็นเรารู้สึกอยากให้ขึ้นมาทันทีนั่นน่ะ อยากให้อยากช่วยเหลือขึ้นมาทันทีนั่นก็จะเป็น สิ่งสำคัญปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรามีโชคลาภแบบฟุกๆส่วนขนาดของไม้แหย่แย้นะคะตอนนี้เรามีจำหน่ายตั้งแต่ ราคา300 บาท500 บาทสำหรับคนที่ อยากจะเริ่มปลูกเริ่มลองเลี้ยงนะคะแต่ก็อย่างที่บอกให้ทราบว่าไม้แหย่แย้น่ะ เขาโตช้า เราไม้มงคลทุกชนิด เราไม่แนะนำให้เร่งปุ๋ย เพราะจะได้เป็นไม้เสี่ยงทายแล้วก็ให้เขาสะสมฤทธิ์ตามธรรมชาติ นะคะที่ร้านเราก็ไม่ได้เร่งปุ๋ยก็ปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาติแตกหน่อตาม ธรรมชาติตามอัธยาศัยของเขาเลยแล้วก็ การให้โชคลาภหรือการ ที่มีโชคดีอะไรเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้จำกัดที่ขนาด นะคะแล้วก็มีบางท่านที่ถามมาว่ายังแถมตะกรุดอยู่ไหม เราแถม1ต้นต่อ1ชิ้น แต่ต้นเล็กก็อาจจะได้ไม้ชิ้นเล็กต้นใหญ่ก็ได้ไม้ตะกรุดชิ้นใหญ่นะคะแต่ก็ถือว่าดีหมดเพราะว่าทุกต้นทุกชิ้นที่เราส่งให้นะคะ ไม้สำหรับพกเป็นตะกรุดทุกชิ้นที่เราส่งให้เป็นไม้ที่มีอายุ20กว่าปีขึ้นไปทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าในวงการเกจิหรือครูบาอาจารย์ที่ท่านทำสายตะกรุดไม้แหย่แย้ถือว่า มีฤทธิ์ มากพอนะคะ เพราะโดยปกติแล้วไม้แหย่แย้เนี่ยการพกตะกรุดเนี่ย เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นเป็นลำดับแรกสุดแล้ว ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการปลูกเลี้ยงต้น นะคะ ใครที่สนใจ อยากได้ต้นไปปลูกพร้อมของแถมตะกรุดก็ยังสามารถทักกันเข้ามาได้นะคะณขณะนี้ก็ยังพอมีเหลือแบ่งปันพอมีเหลือจำหน่าย มีทั้งไซส์300 500 1,000 2,000 ขึ้นไปจนถึงไซส์ขนาดที่ระดับครูบาอาจารย์เอาไปทำตะกรุดนะคะตอนนี้อยู่ที่ราคา กระถางละ 30,000 บาทเหลืออยู่ไม่มากแล้ว นะคะอันนี้แต่ถ้าใครมาถามหาดอกไม้แหย่แย้ช่วงนี้ดอกเขาร่วงไปหมดแล้วนะคะเพราะตอนนี้เขากำลังติดผล มักจะติดผลแต่ต้นใหญ่ๆขึ้นไปของที่ร้านนี่คือต้น 3,000 ขึ้นไปถึงจะติดผลนะคะต้นเล็กๆที่เขาติดดอกเนี่ย มันร่วงแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ติดผลอันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ความแรงของเขาจริงๆอ่ะถ้าถามว่าแรงที่สุดอยู่ที่ไหน แรงที่สุดอยู่ที่อายุของไม้แหย่แย้ค่ะ ถ้ามีอายุที่มากพอความแรงก็มากขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่เราด้วยเนาะมันไม่มีกฎกายตัวแน่นอนหรอกเรื่องของไม้มงคลกับโชคลาภหรือ การ มีโชคของเจ้าของหรือผู้ครอบครอง ก็ลองดูนะคะ ใครคิดว่าถูกใจต้องชะตาต้นไหน ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นไม้แหย่แย้คือเขาเลือกเรา ก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ ID Line ที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็ใครมีคำถามอะไร ข้อสงสัยอะไร ก็คอมเมนต์มาที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยแต่ ในเรื่องของคาถาขอสงวนสิทธิ์เฉพาะลูกค้าเท่านั้นนะคะลูกค้าที่ซื้อไม้แหย่แย้เท่านั้น ก็ต้องขออภัยด้วยที่คงไม่ได้เปิดสู่สาธารณะแต่ว่าจริงๆแล้ว ใช้คาถาอะไรที่เรารู้สึกคล่องปากคล่องใจก็ใช้ได้หมดละค่ะคือมันคล่องอยู่ในใจอ่ะเหมือนกับมันท่องอยู่ตลอดเวลาได้เอง อย่างคล่องปากนะคะใช้ได้ทั้งหมดเลยจะเป็นคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ได้ คาถา พระศิวลีก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ สวดไปเถอะถ้าเรารู้สึกว่ามันคล่องติดมันคล่องอยู่ในใจเราอะ เหมือนสวดโดยไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นคาถาประจำตัวของเราใช้ได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะถามว่าตะกรุดที่ให้ไปต้องไปปลุกเสกเพิ่มเติมไหมถ้าใครมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือก็สามารถที่จะให้ท่านปลุกเสกเพิ่มเติมได้แต่ใครที่ไม่มีไม้แหย่และแย้นะคะถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ คือมีฤทธิ์ด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วเป็นที่ประจักษ์มายาวนานเพราะฉะนั้นถึงไม่ปลุกเสกเขาก็ขลังแล้วก็ จิตของเราเองตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะที่จะปลุกเสก วัตถุมงคลได้ดีที่สุดนะคะขอให้ทำจิตให้สงบเบาสบายแล้วก็ สวดมนต์ทุกวันยิ่งดีนะคะ เวลารดน้ำอย่าลืมเสกด้วยคาถานะโมพุทธายะ ก่อนแล้วจึงรดนะคะก็จะ พบกับมงคลทุกประการ วันนี้วรากรสมุนไพรก็จบเรื่องของไม้แหย่แย้เพียงเท่านี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ถ้าสุขภาพแข็งแรงแล้วสุขภาพจิตเราก็จะพลอยดีไปด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความปลอดภัยและมีความโชคดีทุกท่านทุกคนค่ะขอบพระคุณมากค่ะ